วันนี้จะไปดูของมือสองกันที่ตลาดนัดวัดสวนแก้ว มันก็มีชื่อแหละ แต่เราจำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไร เขาบอกว่าของมือสองมันโคตร work เลย เราก็เลยจะเอาของเนี่ยไปเติมที่สตูดิโอของเรา ดูดิว่าเราจะได้อะไรกลับกันมาบ้าง ถึงต้องเอารถตู้มาเลย จะขนมันกลับไปเลยป่ะ Let's go มาถึงก็จะงงๆหน่อย มันใหญ่มากเลย แล้วเราต้องไปตรงไหนก่อนนะ เจอป้ายพอดีเลย เราไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะไปเราไปดูซูเปอร์มาร์เก็ตกันดีกว่า คนเต็มไปหมดเลย
ประมูลค่ะ
ประมูลเหรอครับ อ๋อ นี่พี่เขาประมูลอยู่ นี่เหมือน เขาบอกนะมันเป็นตึกอะไรนะ ตึกกระเบื้องอ่ะ
ตึกอะไร
เขาบอกมีเสื้อผ้าขายชั้นสี่ชั้นห้า เห็นป้ายอยู่
ต้องเดินใช่ไหม
เออ เดินขึ้นไปดูก็ได้ป้ายอยู่เฮ้ย
ฮะโอ้ย
มี มี มีจอคอมด้วยชั้นล่าง พันเก้าเอง อยากได้จออยู่พอดีเลย คีย์บอร์ดก็สวยอ่ะ อันนี้มันเป็นแนวตั้งได้ป่ะครับ นี่เหรอ เท่าไหร่อ่ะครับ
พันสาม
อย่างนี้ นี่มาโซนเฟอร์นิเจอร์ เก้าร้อยบาท โอ้ยหมื่นสอง ไม้อย่างดีเลย
อืม
แล้วเราจะไปดูอะไรกันดี
มีโต๊ะนี้ดีอ่ะ โอ้
เท่าไหร่อ่ะ
หมื่นเก้า
หมื่นเก้าทั้งชุดหรือเปล่าใช่ไหม
เออใช่ไงทั้งชุดอ่ะ
เราก็ขึ้นไปดูชั้นสองว่ามันมีอะไร แต่เห็นป้ายเขียนแล้วว่ามันเป็นอะไรนะ
เครื่องมือช่าง
เครื่องมือช่าง ตั้งแต่สมัยเด็กก็เห็นตึกนี้สร้างมานานแล้ว
วัดสวนแก้วเมื่อก่อนเป็นอะไรนะ
ก็เป็นวัดสวนแก้วที่ ที่อะไรนะ
มีประวัติปะ
เออ ไม่มีประวัติขนาดนั้น
โอ้ย
เท่าไหร่อะครับ
เป็นตัวเก่า
สองพันห้า
ซิงเกิลแล้ว
อยากได้เลยอะ
หน้าพี่หมออยู่กับผม
หน้าอะไรนะ ผมก็ทรงโบราณเก่าๆ ตัวนี้เท่าไหร่ สามพันสอง
ได้เลย
โอ้ สรุปชั้นนี้เหรอเขาบอกเป็นเครื่องมือช่างก็
ก็มีอยู่ปลายๆวะ
มีแต่ที่เด่นน่าจะเป็นตู้เย็นเครื่องใช้ไฟฟ้ามากกว่าที่จะเด่นกว่า
มันมีกี่ชั้นนะที่เนี่ย
มีห้าชั้นนะถ้าจำไม่ผิดชั้นสามก็เครื่องใช้ไฟฟ้าซะเยอะกว่าชั้นสองเราจะต้องหาตู้เย็นที่ผิวด้านเพื่อเวลาถ่ายทำ จะได้ไม่มี reflect
ภารกิจวันนี้ก็คือหาตู้เย็นด้านถูกไหม
เออเนี่ยพออยากได้สีดำนะไอ้สีดำมัน reflect หมดเลย แต่ไว้
ถ้าพี่ก๊อฟจะตัดพี่ก๊อฟต้อง skip ตรงนี้เยอะๆดูตู้เย็นนานมาก
สวยอ่ะ
ประมาณชั่วโมงหนึ่งอะดูตู้เย็น
เขาบอกว่าชั้นสี่จะเป็นเสื้อผ้าป่ะ
โห
ตัวละสิบบาทเป็นกองเลยครับไม่ใช่สายเท่าไหร่
ข้างใน
ชั้นห้าขึ้นไปดูชั้นห้า
ชั้นห้าเดี๋ยว
มีเสื้อผ้าสองชั้น
ชั้นสี่ดูไม่มีอะไร
อันนี้ดูเป็นของแขวนหน่อย มีนี่มีนี่เสื้อแมนยูไนเต็ดเหมือนจะเป็นของจริงนะสมัยเบคแฮมยังอยู่เลยสรุปแล้วก็คือชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งเป็นคอมพิวเตอร์เฟอร์นิเจอร์ไม้ชั้นสองเป็นอุปกรณ์ช่างบวกเครื่องใช้ไฟฟ้าชั้นสามเนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้าล้วนๆเลยเยอะมากชั้นสี่เสื้อผ้ากองชั้นห้า ก็เสื้อผ้ามือสองแต่มีแบบแขวนไว้ด้วยอันนี้คือทั้งหมดของตึกเขาเรียกว่าตึกกระเบื้อง
ลองลงลิฟต์
แม้ตึกจะเก่านะครับแต่มีลิฟต์ด้วยไม่ค้างใช่ไหม
ที่เซลฟี่ลงไปคนเดียวอ่ะ
อ้าวไอแอนไม่ยอมลงด้วยเหรอ ลงไปชั้นหนึ่งชั้นสี่ นานหน่อย
ก่อนนะคะ
ครับ อ้าวผมไม่ได้กดเหรอ <laughs> ผมไม่ได้กดชั้นเพราะว่าทำไมมันไม่ลงสักที ลงไปชั้นหนึ่ง โอเคครับ คือเข้ามาแล้วก็ยืนรอ แน่คนไม่ยอมลงหรอกเลย รู้ไหมเมื่อกี้เกิดอะไร กูว่าลิฟต์แม่งช้ามากคือกูเข้าไปแล้วกูไม่ได้กดชั้นลงไปชั้นหนึ่ง คือกูเข้าไปแล้วกูไม่ได้กดชั้น คนที่เนี่ยเขาไม่เรียกว่าตึกกระเบื้องคนภายในถือที่นี่เขาเรียกกันว่าซูเปอร์มาร์เก็ตผู้ยากไร้แต่คนภายนอกจะเรียกว่าตึกกระเบื้องก็มันก็กระเบื้องจริงๆอ่ะด้านหน้าของตึกกระเบื้องก็จะเป็นเชียงกงละเขาก็จะมีประมูลมีของต่างๆ ไปดูข้างในไหม รูปใครอ่ะ
ไม่รู้
รู้ไหมคืออะไรเครื่องชั่งน้ำหนักเวลาไปต่างประเทศห้าสิบบาท
อะไรอ่ะ
มีดมือสองแกว่ามันหั่นอะไรมาแล้วบ้าง
อืม
ร้านนี้มันคือร้านเสี่ยงตามสภาพอันนี้เขาเรียกว่าของสด รับมาสดๆร้อนๆเมื่อกี้ <laughs> แล้วโยนให้แอน ของมือสองเป็นยังไงบ้างเสี่ยงตามสภาพ
เออเสียงตามสภาพ
แล้วแต่ว่าคนใช้ไม่ใช้ขายไม่ได้
อันนี้ด้วยเหรอ
ไอ้ฟุกบอกอยากได้โต๊ะสนุก เฮ้ยหนังสือเยียแพนสวยนะ เราเอาไปวางเป็นแบบพ็อปได้ออกกำลังกายเหรอ ไปะนี่ก็คือร้านร้านอะไรวะ ลืมชื่อร้านละ <laughs> คือตึกเมื่อกี้ที่เราอยู่ของตามเสี่ยงสภาพใช่ไหมก็เห็น ทางขึ้นมาจากสมบัติเชิญชั้นสองไปดูกันดีเป็นอะไร เป็นอีกร้านหนึ่งที่เหมือนร้านข้างล่าง แต่ใหญ่ยาวทั้งชั้นเลยที่นี่ขายแอปเปิลด้วยแอปเปิล บอกเลยว่ามีแอปเปิลขายจริงๆนี่ก็สวย ถ้วยรางวัลก็มีขายแต่คือได้รับประกาศไปแล้วนะ <laughs> เราจะต้องภูมิใจไหม <laughs> ได้รางวัลแล้ว ดาวเท่าไหร่เนี่ย รถเนี้ยเขาไม่ขายนะเจ้าของเขามาตั้งโชว์ไว้เฉยๆพอเราออกมาจากของตามสภาพเชียงกงอะไรเงี้ยเขาเพิ่งสังเกตว่าฝั่งตรงข้าม ก็มีเฟอร์นิเจอร์นี่หว่านี่เลยที่สังเกตเห็น ทันกันไหม
คอมพิวเตอร์เหรอ
มันคือเครื่อง write สมัยก่อนที่พวก เอ็ม พี สาม กำลัง hot hot อ่ะใส่ตัว main ไปอันนึงก๊อปอีกแปดอันพร้อมกันแล้วก็เอาไปขาย สินค้าตามสภาพเพราะฉะนั้นต้องดูดีๆตามสภาพเลย สามหมื่นห้าพัน เปียโนอันเนี้ยโต๊ะจากอีเกียทรงเดียวกันเลยอีเกียขายเก้าร้อยเก้าสิบ ที่นี่ขายสามร้อย ห้าร้อยเอาไหมครับคุณแอนนี่ผู้เลี้ยงแมวกับฟุกสองตัว สภาพยังดีอยู่เลยนะครับนี่คือเดินดูทั้งหมดแล้วค่อยตัดสินใจซื้อทีเดียวกลัวซื้อไปแล้วแม่งมีถูกกว่าหรือว่ามีที่ถูกใจกว่านี่ไม่ใช่เก้าอี้ธรรมดาแต่นี่คือเก้าอี้โถส้วม <laughs> แกคิดว่ามันใช้ที่ไหนมาจริงๆนู้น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 กลางคืนมามันเคลื่อนที่เองอันนี้คือจ่ายแล้วนะครับเราเห็นละ ราคาตู้อย่างนั้นอ่ะ อันใหม่ขายหมื่นหนึ่ง อันนี้ขายห้าพัน ส่องกระจกไปแล้วมันจะทะลุมิติปะ บริเวณนอกวัดสวนแก้วด้านหลังนี่ตลาดประตูสมบัติ
ข่าวจั๊ว
ที่นี่เขาบอกว่าเป็นแหล่งมือสองโอ้ของเยอะมากเลยอันจริงอารมณ์คล้ายๆกับจตุจักรเลยอะทีวีโคตรคลาสสิกอะ นี่สมัยก่อนทันตัวนี้
ทีวี
กระจกเป็นรอยอ่ะนึกว่าไมโครเวฟ
ปกติอ่ะพันสองพันสามทุกเครื่อง แต่ว่าพี่ก็จะลดอยู่ประมาณพันหนึ่งแต่ถ้าบางทีอ่ะน้องเขาซื้อทีหลายเครื่องก็จะจบกันประมาณแปดเก้าร้อยเป็นเรื่องบางทีเขาก็เช่าก็มีนะ เพราะว่าบางทีเขาถ่ายวันเดียว
อืม
ใช่เข้ามาเช่า
ถ่ายวันเดียวซื้อเลยก็กระไรอยู่อย่างเงี้ย
เมื่อก่อนทีวีในรถ
เล่นทุกอย่าง
รถกีฬาก็มาขาย นี่ไม่อัปเดตเลยกี่ปีแล้วเนี่ยสิบปีที่แล้วเพิ่งรู้ว่ากองถ่ายก็มาเช่าได้นะ
ของทางไทย
ได้มีบางทีเขาถ่ายแป๊บเดียว
กองถ่ายมาเช่าได้ด้วยคือบางทีมันใช้แค่วันเดียวก็มาเดินดูเช่า
เขาขายหรือเขาตั้งใจ
อ๋ออันนี้เขาตั้งโอ้เขาใช้จริง เดินเข้ามาอีกซอยหนึ่งมันก็ดูมีดีไซน์ อีกแบบโอ้ ตรงนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์ซะส่วนใหญ่
ไม้แท้
เฟอร์ใหญ่ พันเก้า ตรงนู้นมันมีตลาดอยู่ป่ะครับ
มีสองซอยครับ
ยังเหลืออีกเยอะเลย
ใช่ใช่
โซนนี้จะออกแนวดีไซน์หน่อย มีของใครเข้ามา
ดีดสมัยก่อนไม่ใหญ่
เนี่ยทำไมเครื่องพิมพ์ดีดมันต้องใหญ่ขนาดนี้มันต้องพิมพ์ยาวมากกระดาษน่าจะใหญ่อะ นี่
หนูยังมีอยู่เลย
ใช่ไหมเนี่ยเปิดมาแล้วก็เอา
แต่ไม่เก่า
คิดว่าดีไซน์มันดีมาก พี ซี ที เนี่ยใครทันไหมรู้จักไหม พี ซี ที
คืออะไรอ่ะ
โทรศัพท์บ้านเคลื่อนที่
ไม่เคยเห็นเลย
เป็นเบอร์บ้านน่าจะหมดทุกซอยละซอยหนึ่งเราเข้ามาซอยหนึ่งซอยสอง ซอยสามเป็นล็อกว่างอยู่ยังปล่อยเช่าซอยสี่ก็จะเป็นไม้เฟอร์นิเจอร์ไม้ซอยห้าซอยหกจะเป็นดีไซน์แบบดีไซน์เฉพาะเลย
ตกลงกลับมาทำอะไรปีเตอร์
โต๊ะปิงปองสภาพดีเรา search ในเน็ตดูแล้วมัน ห้าพันเจ็ดร้อย อันนี้เจ็ดร้อยบาท ได้มาแล้วหนึ่งอย่าง ไม่ได้ต้องการด้วย
ถูกใจไหม
เอาจริงไม่ได้ ไม่ได้มาเพื่อดูโต๊ะปิงปองเลยยังไงเดี๋ยวขับรถมาเอาอย่างเงี้ยเหรอไปเราไปดูอย่างอื่นต่อ
ต่อไปก็กลับมาตึกกระเบื้องเหมือนเดิม
หลังจากเดินวนดูตู้เย็นอยู่หลายรอบครับ
君の虜にな
ตู้เย็นนี้ราคา สามพันสามร้อย แล้วเราก็ย้อนลงมาชั้นหนึ่ง
อุ๊ย
ได้ใบรับประกัน ประกันหนึ่งเดือนประกันหนึ่งเดือนถูกไหมครับ
ไอ้ ไม่ข่าวว่าเป็นลมหน้ามืด
เราได้จอคอมมาแล้วครับแล้วมึงจะเดินถอยทำไมกูก็สั่นเลย <laughs> ไป โต๊ะปิงปอง นั่งกันยังไงก่อน หัวแตก จะเอาของอะไรเพิ่มไหมดูสุดท้าย
ตอนนี้เหลืออะไรนะ
ตู้เย็น สุดๆอ่ะ
นั่งยังไง
ก็คือต้องนอนไปเหรอ
พวกอีเนี่ยอีเกียบางใหญ่เซ็นทรัล
เฮ้ยอย่าไปนั่ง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 
นี่นะจ๊ะถึงสตูแล้ว
เฮ้ยมันลงง่ายจังวะ แอ ช้อปปิ้งเสร็จแล้วครับจากวัดสวนแก้วตอนนี้เราก็ได้มาทั้งหมดสี่อย่างนั่นก็คือนี่เลย
สี่หรือสาม
สี่อย่างสี่อย่าง แล้วเราก็อะไรนะ
นี่หนึ่ง
หนังสือดีไซน์สวยดีก็เลยซื้อมาเล่มละยี่สิบบาทมาดูอันนี้ครับใหญ่หน่อย ขนขึ้นรถตู้กันแทบตายโต๊ะปิงปองราคาเจ็ดร้อยบาทราคาเต็ม ห้าพันเจ็ดร้อย ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย ห้าพันแปดร้อย แต่ต้องไปซื้อเน็ตกับไม้เพิ่มน่าจะแพงกว่าโต๊ะจอคอมพิวเตอร์ เอช พี อี สองสามสอง สองพันสี่ร้อย บาทมือหนึ่งราคา เจ็ดพัน บาทแล้วก็นี่เลยตู้เย็นเบโค แปดจุดแปด คิว ราคา สามพันสามร้อย บาทจากราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทตามที่ search ในเน็ตนะแล้วก็วันนี้เราเสียเงินรวมทั้งหมด หกพันห้าร้อย บาทจากราคาจริงๆประมาณ หมื่นสามหมื่นสี่พัน ก็ครึ่งๆอ่ะพอดีเลยสำหรับตลาดนี้ก็รู้สึกว่าก็ตื่นตาตื่นใจดีเนี่ยของดีมันเยอะยังไงก็ตามฝากกดไลค์กดแชร์กดสับตะไคร้ให้กับบันทึกเฮียชัยและดูว่าเฮียชัยจะมีอะไรทำอีกอะไรวะดูว่าเฮียชัยจะไปทำอะไรแล้วมีรีวิวอะไรแล้วพูดถึงอะไรอีกก็ลองติดตามกันดูได้ขำๆไปเรื่อยๆแหละไม่ค่อยมีสาระหรอกบาย ถ้าใครสนใจมาวัดสวนแก้วก็นี่เลยเข้า Google Map พิมพ์เลยว่าวัดสวนแก้วพระพยอม วัดนี้ก็อยู่ไม่ไกลไม่ไกลเนี่ยจังหวัดนนทบุรีนี่เองพอมาถึงด้านหน้าเนี่ยจะสังเกตได้ว่าวัดอยู่ตรงข้ามกับเซเว่นอีเลฟเว่นและตรงข้ามเซเว่นเนี่ยจะเป็นประตูหนึ่งแต่เราไม่ต้องเข้าไปหรอกเพราะส่วนใหญ่เป็นประตูขนของเราจะสังเกตเห็นซอยข้างๆประตูหนึ่งเนี่ยมันจะมีป้ายเสียเงินเขียนว่าวัดประชารังสรรค์นั่นแหละเลี้ยวเข้าไปเลยตรงเข้าไปสุดทางเลยเลาะวัดไปเรื่อยๆจะไปเจอกับสามแยกแล้วเราก็เลี้ยวซ้าย พอเลี้ยวซ้ายเสร็จเนี่ยตรงไปนิดนึงก็จะเจอประตูทางออกสังเกตให้ดีนะ อย่าเลี้ยวเข้าไปล่ะ เดี๋ยวไม่งั้นจะเป็นแบบนี้เกือบชนกันแล้วไหมล่ะพอเลยประตูทางออกไปนิดนึงมองซ้ายไปเรื่อยๆไม่ไกลไม่ไกลไม่กี่เมตรเนี่ยแหละก็จะเห็นประตูที่เขียนว่าวัดสวนแก้วมูลนิธิสวนแก้วเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยตามทางเข้าไปไปหาที่จอดเอาแถวนั้นนั่นแหละแล้วเราก็เดินไปช้อปปิ้งกันได้เลย ถึงแล้ว